การสั่งสมบุญ นำสุขมาให้ การสั่งสมนี่ต้องทำบ่อยๆ ทำบ่อยแล้วก็ต้องใช้เวลานาน ใช้เวลานานก็สิ่งที่เราทำมันก็จะมีความมั่นคง เหมือนกับ โยมเริ่มทำงาน แรกๆกับตอนเกษียณเนี่ย ชีวิตความเป็นอยู่มันจะผิดกันเยอะแยะ เพราะมันมีความมั่นคง มีการผ่านการวางแผน มีการสั่งสม ทำบ่อยๆ เหมือนกับต้นไม้ เราเพิ่งปลูกมันก็จะไม่แข็งแรง แต่ถ้าลองมันหยั่งรากแล้วอ่ะ มันก็ทนแล้ง ทนฝนทนหนาว ปลูกแรกๆเนี่ย ฝนเยอะเกินไปก็ไม่ได้ หนาวเกินไปก็ตายร้อนเกินไปก็ตาย เพราะมันไม่แข็งแรง นั้นการสั่งสมบ่อยๆทำบ่อยๆ บุญก็จะมีกำลัง ถ้าเราสั่งสมถูกต้อง โดยเฉพาะโยม ชาวพุทธสั่งสมไม่ค่อยถูกต้องเท่าไหร่ นะ เจอไม้ตะเคียนเจอต้นตะเคียนเจอเรือตะเคียนเจอต้นเสาตะเคียน ไปกราบไหว้ <laughs> ขอหวยดิ เห็นไหม มันสั่งสมไม่ถูก เราชาวพุทธนะไม่ได้สั่งสมมาไว้มีแต่ จะไปขอโชคขอลาภ